สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee ค่ะ วันนี้พามาทำผัดเผ็ดปลากระเบน ใช้พริกแกงผัดเผ็ดกทมและพริกแกงผัดเผ็ดใต้ค่ะ อย่างละหนึ่งขีดนะคะ นำลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยกระชายหั่นเป็นเส้นค่ะ เติมน้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย และซอสปรุงรสค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักนะคะ จากนั้นตามลงไปด้วยปลากระเบนค่ะ โรยใบมะกรูด เพิ่มความกลิ่นหอมนะคะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ ตั้งไฟให้เดือดจนปลาสุก จากนั้นปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำมันหอยค่ะ ค่อยๆคนอย่างเบามือนะคะ เพราะปลาสุกแล้ว ถ้าคนเยอะอาจจะทำให้ปลาเละได้ค่ะ ชิมรสชาติให้ถูกใจคนในครอบครัวค่ะ หลังจากนั้นโรยพริกไทยอ่อนลงไป ตามด้วยใบโหระพา เพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมด้วยน้ำปลาตบท้ายค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดเผ็ดปลากระเบน